ลุ้นระทึกใจกับศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินี World Championship Super Champ มวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ เบิกบานลูกเมืองเพชร มวยสูงยาวอาวุธหนักจากโคราช โลตัสพุ่มพันธ์ม่วง มวยขาลุยจอมดีเดือดจากจังหวัดตาก เอ็มมานูอิล คาลิสติส กำปั้นแดนเทพนิยายจากกรีซ กัวเจิ้ง มังกรสายระห่ำ มวยสายลุยจากจีน มวยรอบ Global House กลางปี พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ รอบรองชนะเลิศ เพชรแท้สีโอปอ จอมเตะขาเจาะยางจากฉะเชิงเทราเพชรพงศกร สสปกรณ์ ขุนเข่าพลังช้างจากสุรินทร์เบนัมมาเลกี เปอร์เซียร่างโยงจอมหวดจากอิหร่าน โทฟิกอับดุลลาเยฟ จอมอึดใจเกินร้อยจากจอร์เจีย ศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ จอมเตะเมืองดอกบัว สายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟจากอุบลราชธานีดวลกับขุนเข่าแดนสตอร์ เมืองซับเกียรติทรงฤทธิ์มวยวงในสุดแกร่งจากนครศรีธรรมราช LWC ลุมพินี World Championship Super Champ สดทางช่อง แปด วันนี้ ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป แฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ